ตอนนี้เรากำลังจะบินไปฮานอยนะครับ <coughs> ก็การบินก็ง่ายแล้วนะครับ ไม่ยุ่งยาก โทษครับ ตรวจ เอ ที เค แล้วก็ขึ้นบินได้เลย ง่ายๆครับ ไม่ต้องทำอะไร
เผื่อเวลาตรวจหน่อย
<laughs> เออแต่แต่เผื่อเวลาตรวจหน่อยแล้วกันนะเพราะเกือบตกเครื่องนะครับ รอผลตรวจประมาณสักสามสิบนาที ตอนนี้เครื่องหน้า <coughs> น่าจะรีเลย์หน่อยนะฮะเพราะว่ามีสภาพอากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่
เอานี่มาทะเลแล้วนี่หว่า อ่าเที่ยสนามบินอยู่ไหนวะเนี่ย
นู่นสนามบินอยู่นู่น เรามาถึงสนามบินฮานอยแล้วนะ เขาเรียกอะไรหมวยบาย หมายโบยหรืออะไรเหรอ อ่าตอนนี้เรามาถึงสนามบินฮานอย ก็เงียบเหงาหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะเดินไปหาซื้อซิมก่อน ก็มีน้องๆนักกีฬามาต้อนรับ นักกีฬาซีเกมนะฮะ
สนามบินหน่อยมาก
อ่าพอเดินออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเลยจะมีร้านอ่า ที่ซิมซิมการ์ดนะฮะ
SIM card here.
โยเอาโทรศัพท์โย
Yeah. How long you stay here?
อยู่กี่วัน
อ่า six six six
เอ่อ
Internet, internet only or calling also?
day อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต
Internet and phone. Internet only.
no no
Here.
อินเทอร์เน็ต already อืม
อินเทอร์เน็ต only
Unlimited data.
เอาเนี่ยโย
อืม
Cell phone.
How much เอ่อสามแสนดอง
And
อ๋อ no no no
uh, only one.
เอ่อ how many bus
À, bạt này bao nhiêu nhỉ? About
năm trăm baht.
เดี๋ยวนะถ้า
About around four fifty something.
ถ้าเซลล์ก็ได้อยู่นะแลกแลกเงินที่นี่ก็ได้นะ อันนี้ change change money นะ
Yeah, trên.
อ่า
So.
ที่นี่มีร้านรับแลกนะฮะอัตราก็จะต่างกันแค่ห้าสิบบาทกับข้างนอก ข้างนอกน่าจะเจ็ดกว่านะ ก็เลยแลกไปไปห้าพันครับ เดี๋ยวค่อยไปแลกร้านทองนี่ ก็มาถึงก็เรียกแกร็บได้เลยครับ ของผมนี่ไปอยู่ประมาณยี่สิบกิโลนะฮะ ถึงย่านเมืองเก่า ค่าแท็กซี่อยู่ที่สี่แสนกว่าดองก็ประมาณสัก
สี่ห้าร้อยบาท
เออประมาณสี่ห้าร้อยบาทนะฮะ ก็ก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็โอเคอะไม่เป็นไร ขอนแก่นก็สองร้อยกว่าบาทแล้ว แต่นี่ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงที่พักแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็มาแบบเดาๆลำบากไปเรื่อยๆฮะฝนก็ตก โอ้ได้ไปกินได้ไหมเนี่ย เห็นครับเมืองหลวงที่ฮานอย เราสามารถเรียกรถแล้วยืนรอตรงด้านหน้าเลยนะครับ เหมือนที่สนามบินบ้านเรานะฮะ เอ่อตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักนะครับ ก็ สัญลักษณ์เขาก็บีบแตรอยู่นี้
มาถึงแล้วใช่ไหม
เออ <laughs> ก็ห่างจาก สนามบิน ยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ที่พักค่ารถก็ปาไป หกร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ ผมไปพักย่านเมืองเก่านะครับ ก็เลยไกลหน่อย ถ้าพักแถวย่านเมืองใหม่นี่ก็โอเคหน่อยใกล้ๆคนไม่เยอะ ก็ให้ชมวิวสวยๆขนาดนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เอ่อ คืนละหกร้อยนะครับ รวมอาหารเช้า ก็จะประมาณนี้ย่านเมืองเก่า ย่านเมืองเก่าไม่ต้องไปพักแพง ห้าร้อยหกร้อยนี่มีเยอะครับ มาเลย แล้วก็ได้ห้องวิว อ่า ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไป ตลาดนะฮะ อ่า ตอนนี้ผมพวกผมเดินมา night market นะฮะ เป็นแหล่งตลาด ท่องเที่ยวเดินช้อปปิ้งทุกอย่างนะครับที่นี่ เดี๋ยวจะพาไปดู โอ้วุ่นวายจริงๆฮะ เขาเดินเดินขนาด น่าจะมีคอนเสิร์ตนะ แถวนี้ก็เป็นย่าน market ถนนคนเดินนะฮะก็ มีนักท่องเที่ยวเยอะของกินก็เยอะ
ไก่เนี่ย
อันนี้มันก๋วยเตี๋ยวไหม สาวๆก็เยอะครับแถวเนี้ย ตะกี้ก็ สอยมาแล้วสองคน ว่าจะชวนไปดื่มฮะเดี๋ยวสักครู่นึงมาหากินข้าวกัน
อย่าโดนหมาเป็นใช้ได้
ไม่แล้วมันมันสุดตรงไหนหรือเราต้องเดินรอบ
โบสถ์ไปทางไหนอะ
โบสถ์ไปข้างหลัง
เลี้ยวนี่ได้ไหม
อ๋อ
เลี้ยวนี่ได้ไหม
เขาพูดอีสานอ่ะ
ฮะ
คนตะกี้เขาพูดอีสาน อยู่นะมันอยู่นี่เนี่ย คนลาวมากกว่าใช่ไหม
ไก่ทั้งนั้นเลย
โอ้ร้านนี้คนเยอะเออเออเออนิโย ที่มันมันจะเป็นเหมือนข้าวต้มใช่ไหมข้าวต้มแล้วก็เอาไก่ใส่ แล้วก็มันจะมีแบบยำอ่ะเอออันนี้อร่อย นี่แหละที่พี่ไปกินที่ฮะฮอยอันอ่ะ นี่อร่อยอร่อย อยู่รองเท้าก่อนโยไหม อ่าดึกมาคนยิ่งเยอะนะครับ เยอะจริงๆ อันนี้เป็นคาเฟ่เหรอ ขึ้นข้างบนไหมโย ไปข้างบนนู่นดีกว่ามันมีป่ะ ไม่ไปนั่งกินเบียร์เฉยๆไง มันไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย มันแต่ว่าไอ้คอนเสิร์ต ไอ้นี่ดิ เออเออน่าจะคนดังอะไร ก็มีคอนเสิร์ตคนดังนะดูประมาณนี้แหละให้ดูให้ดู อ๋อเหมือนเหมือนจะเปิดซีเกมด้วยครับมันก็เลยเออ เปิดงานซีเกมประมาณนี้แหละฮะ น่าจะเป็นซีเกมอะไร เฮ้ยร้านนี้มันมีอะไรวะ
น้ำต้ม
น้ำต้มแล้วนั่งนั่งดูคนเนี่ยนะ
กินเหมือนน้ำมะตูมเลย
เออเพราะมันเป็นน้ำอ้อยที่นี่เขานิยมกินน้ำอ้อย ที่นี่เขาเรียกว่าเมืองเก่าแล้วก็เป็นสระคืนดาบนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองเขา เอ่อแถวนี้เป็น night market นะครับแล้วก็เดินช้อปปิ้งได้มีทุกอย่างนะครับแถวนี้ ก็คล้ายๆเป็นถนนคนเดินนั่นแหละ ก็ ก็ เดินดูเรื่อยๆข้างในมันก็เป็นตลาดเลยนี่หว่า ตะกี้ไอ้ที่จับโทรศัพท์
เดี๋ยว
เจออยู่แต่ยังไม่ได้ดูไง
ไปดูกันดิไป
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยดูเดินมันมันเดินวนได้อยู่แล้ว
พี่ power bank ต้องซื้อไหมอ่ะ
ไม่จำเป็น เออแต่แต่จำเป็นสักอันหนึ่งก็ดีนะ
ดูทุกอันเพราะว่ายังไงมันต้องใช้นี่อยู่แล้วอ่ะ
ไม่เปิด จี พี เอส ไม่ได้เปิดตลอดพี่พี่ไม่เปิดตลอดพี่เปิดเฉพาะออก
ต้องมาแชร์ Wi-Fi พี่ไง
อ๋อยังไม่ได้ไม่ไม่ต้องแชร์ตลอดแชร์เฉพาะ นู่นแหละที่อยู่ใกล้ๆโรงแรมเราอ่ะ
อืม
ไปถึงซาปาแล้วค่อย
เฮียรองเท้าเพียบเลย
แล้วเท่าไหร่ล่ะ ราคาไซส์ นั่นเจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นเอง
ไม่นะเดี๋ยว
<laughs> โอ้ยแม่ง มีลูกคนสวยๆน่ารักน่ารักมีลูกหมดเลยนะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โอ้ยเดี๋ยวต้องไปตัดคลิปออก ดูนะฮะ รถติดมากเลยครับ คนก็ติดไปไม่ได้เหมือนกัน แบบไม่รู้จะไปไง คนก็ติดรถก็ติด ตายแล้วมาถูกวันหรือเปล่า Sorry โอ้เราจะเดินถึงโรงแรมง่ายไหมครับไปไม่ได้แล้วครับข้างบนก็ไปไม่ได้เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์หมดเลยเพราะผมต้องมาเดินแบบนี้เอานะฮะ โอ้ sorry คนเดินบนฟุตบาทไม่ได้นะฮะคนต้องมาเดินกลางถนน โยเดินกลางถนนเป็นไง ฮะ
รถติดแถวบ้านกูอายไปเลย
คือไม่รู้จะไปยังไงฮะโรงแรมพวกผมก็อย่างนี้ผมพวกผมต้องเดินกลางถนนนะฮะ ต้องเดินกลางถนนเอานะ คือบนฟุตบาทไม่ได้มีที่จอดรถจอดรถกันเต็มไปหมดเดินเดินบนฟุตบาทไม่ได้จริงๆ ต้องมาเดินกลางถนนนะฮะ